สวัสดีครับผม ผมกบนาครับ ถ้าซื้อตามผีบอก จะได้เงินห้าล้านครับ แต่เหมือนเดิมครับ แกก็บ่ได้มีเงินพอปานนั้นที่จะไปซื้อ ถามว่ามีเงินไหม มีครับ แต่ก็บ่กล้าเสี่ยงครับ เพราะว่าถ้าหากว่าซื้อแล้วเนี่ยไผสิมาจ่ายเราครับ ถ้าซื้อเยอะประมาณนั้น ในความฝันครับ แกฝันว่าผีตายโหงครับ มาบอกเลขก็คือเก้าเจ็ดเก้าตัวละหมื่นคูณหมื่น ถ้าหากเราเชื่อผีนะ แกครับสบายแล้ว สบายแล้วชาตินี้แล้วว่า แต่แกก็ซื้อแค่ตัวไม่เท่าไหร่ครับ ตัวละไม่เท่าไหร่เองครับ แต่ก็ได้อยู่ครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ แม่แต้มครับ แกได้อยู่ห้าแสนไม่ได้ห้าล้านครับ แกได้แค่ห้าแสนงวดนี้นะครับเด้อเป็นเลขที่แม่แต้มแกชอบมากครับ ขีดเส้นใต้ครับ เหมือนเดิมครับ ขีดเส้นใต้เลยก็คือเลข เก้าสองเจ็ด เก้าสองเจ็ด แล้วก็ตัวหลังก็คือเลขที่แม่แต้มแกจะซื้อด้วย คือ แปดเก้าสี่ กับ เก้าเจ็ดหก นี่คือเลขงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ครับ เลขของแม่แต้มตาถามว่าเป็นเลขหยัง เป็นเลขความฝันนี่แหละครับ ที่ว่าแกจะตามซื้องวดนี้ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ แม่แต้มเนาะแกฝัน แกฝันนะครับ แกฝันได้ตรงๆเลยนะ เก้าเจ็ดเก้า แบบ หลังจากที่ได้ออกแล้วครับ แกก็โทรมาหาผมเลย แกถามว่า บักลาบักลาจำความฝันแม่ได้บ่แกก็บอกผมนะครับ ผมจำได้ขึ้นใจเลยครับ คือ เก้าเจ็ดเก้า เพราะว่าถ้าหากว่าความฝันของไผแล้วเลขมันแปลกๆครับ ผมจะจำได้ทันทีเลย ผมเลขออกปุ๊บผมยังจำได้เลยว่า เหมือนมีความฝันของผู้ใดเนาะเคยเล่าให้ฟังตัวเดียวเม็ดเดียวเลยคือ เก้าเจ็ดเก้า นั่นคือเลขความฝันของแม่แต้มครับ แกก็ถูกครับ มันเป็นความฝันของงวดก่อน แต่แกมาตามซื้อของงวดนี้ครับทำให้แม่แต้มได้เงินอยู่ที่ประมาณห้าแสนคือเลขสามตัวนี้คือมันไม่ได้อั้นนะครับ แต่ถ้าเลขเจ็ดเก้าอั้นแน่นอนครับ อั้นแน่นอน แกก็ซื้อ เก้าเจ็ดเก้า ตามที่ว่าแกฝันนะครับ แกซื้อทั้ง เก้าเจ็ดเก้า แล้วก็ เจ็ดเก้าเก้า ครับ จริงๆแล้วคือมันได้เยอะกว่านั้น แต่แกแค่บอกว่าแค่ห้าแสนนะนะแกยังมาย้ำอยู่ เสียตายเด้ เสียใจเด้ ที่ว่าผีมาบอกว่าให้ซื้อเลย ให้ซื้อเลยตัวละหมื่นคูณหมื่น แต่แกก็บ่ซื้อครับ งวดที่บอกว่าผีเขียนให้เลข เก้าศูนย์เจ็ดน่ะ เขาก็มาบอกตัวละหมื่นคูณหมื่นนะครับ แต่มันไม่ออกตรงงวดมันมาออกย้อนหลังงวดสองงวดเหมือนงวดเมื่อกี้เลยครับ ไอ้ที่ว่าเก้าเจ็ดเก้าน่ะผีก็บอกนะครับมันก็ไม่ตรงงวดมันก็มาออก ตามหลังหนึ่งงวดอีกแล้วครับ เห็นบอกครับแกก็ตามแบบนี้ตามแบบนี้ครับนั่นแหละครับความฝันของใครครับถ้าหากว่าตามตัวเดิมแล้วมันจะได้โชค อย่างมากครับงวดสองงวดมันก็เข้าแล้วประมาณนั้นครับ ก็คือว่า ถ้าหากว่าใครฝันได้เลขอะไรเขาก็จะตามเลขตัวนั้นตัวนั้นของเขา และก็บางคนครับเนาะแม้นแล้วมันเป็นความฝันเก่าแม้นแล้วก็บ่อยากตามสินะแต่ถ้าเราได้ลองฝันเห็นเลขแล้วครับเราก็จะตามซื้อจนมันออกครับเหมือนผมครับ ผมซื้อเลข ทะเบียนรถผมน่ะป้ายแดงครับคือศูนย์เก้าเก้า เก้าเจ็ด ศูนย์เก้าเก้าเก้าเจ็ดครับ ผมถือเลขกับทะเบียนไอ้ทะเบียนรถป้ายแดงคันนี้มา สามสี่สี่ครั้งแล้วนะครับ รอบแรกครับตั้งแต่ผมซื้อมาเนี่ย มันออกเกี่ยวกับเครื่องอ่า เครื่องยนต์ ซี ซี คือ สามห้าศูนย์แต่เลขงวดนั้นมันออกห้าสามศูนย์ผมก็ถูกโต๊ดแล้วครับทะเบียนรถ ผมก็ตามซื้อทะเบียนรถผมก็ซื้อเลขศูนย์เก้าเก้า มันออกเก้าเก้าศูนย์ครับ แล้วก็ผมก็ซื้อศูนย์เก้าเจ็ด มันก็ออกศูนย์เก้าเจ็ดเลยครับ แล้วก็มาล่าสุดครับมันออกเก้าเจ็ดเก้าผมก็ซื้อเก้าเก้าเจ็ดเห็นไหมครับ มันก็ออกวนเวียนครับ รถคันเดียวครับแต่ว่าผมถูกเลขสามตัวมาสี่ครั้งแล้ว นี่คือที่ไปที่มาเดี๋ยวผมจะบอกอีกรอบนึงครับ ผมจะบอกคลิปต่างหากว่า ถ้าหากว่างวดนี้มันก็จะกลายเป็นงวดที่สี่ ไอ้ที่ว่าผมถูกเลขสามตัวเนี่ยนะ แต่ว่ามือนี้ครับผมพูดถึงแม่แต้มก่อน แม่แต้มครับหลังจากที่ว่าเราถือเลขแล้วเราก็โทรมาหาผมว่าบักลาบักลา โตจำความฝันของแม่ได้บ่ที่ว่าแม่ฝันว่าผีตายโหงมาบอกเลขตัวเดียวเม็ดเดียวให้แม่ซื้อเลยเนี่ยเก้าเจ็ดเก้าตัวละหมื่นครึ่งมูลน่ะ ผมก็จำได้ครับแล้วก็บอกเลยว่านู่นนี่นั่นนะเสีย บู๊เราก็ตื่นเต้นครับเราก็บอกว่าเสียใจเราสั่นครับ ผมก็ใจสั่นเหมือนกันครับว่าผมก็นึกว่าแต่เราสิซื้อหมื่นหมื่นคูณหมื่นเหมือนกันได้ ผมก็ดีใจนะถามว่าเราซื้อหมื่นคูณหมื่นเราแกจะได้ห้าล้าน แต่ แต่แต่คิดอีกกลับกันครับถ้าถึงห้าล้านมากกว่านั้นไผเข้าสีใจ ถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเราซื้อลอตเตอรี่ครับเก้าเจ็ดเก้าไม่แน่ครับรางวัลที่หนึ่งมันเราเผลอๆผีอาจจะพักมืออาจจะไปซื้อหนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเก้าก็ได้ แม่นบ่ครับเพราะว่ารางวัลที่หนึ่งมันออกหนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเก้า แกก็เกือบถูกแบบตรงๆเลยครับบ่แน่อาจจะเป็นรางวัลรางวัลที่หนึ่งก็ได้ ถ้าหากว่างวดนี้ครับแม่แต้มแกฝันใหม่ ผมจะมาเล่าความฝันให้ฟังแต่เลขที่แม่แต้มแกบอกคือเป็นเลขที่ว่าแกชอบและก็มันเป็นความฝันที่ว่าแกฝันและแกจะตามงวดนี้ แต่ไม่ใช่ความฝันของงวดนี้นะครับไม่ใช่ความฝันของล่าสุดถ้าหากว่าแกฝันล่าสุดระหว่างวันที่ ซัมนี่จนถึงไปวันที่ ก่อนเลขออกหนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดผมจะมาเล่าให้ฟังอีกรอบนึงแต่เลขของแม่แต้มครับแกชอบงวดนี้ก็คือเลขเก้าสองเจ็ด เก้าสองเจ็ดครับที่แกชอบ หูปะครับที่ไปที่มาของเก้าสองเจ็ดมาจากไหนแกบอกว่าเก้าเจ็ดเก้านะครับเก้ามันสองตัว ก็เลยแกเลยไปซื้อเก้าสองเจ็ดเพราะว่าเก้ามันสองตัวแกก็เลยซื้อเก้าสองเจ็ด ไอ้แปดเก้าสี่เนี่ยมันเป็นเลขที่แกชอบส่วนตัวครับแกก็เลยซื้อแปดเก้าสี่กับเก้าเจ็ดหกนี่คือเลขที่แกแกตามนะเพราะว่าแกตามเจ็ดหกเก้ามันยังไม่ออกงวดนี้แต่แกจะซื้อเก้าเจ็ดหกนะ นี่คือที่ไปที่มาของตัวเลข ถามว่าซื้อเยอะไหม กับบ่แทนนะครับเนาะเพราะว่าคนมีเงินทุนแล้วอาจจะซื้อเยอะก็ได้ แกถูกแบบตรงๆแบบไม่ต้องกลับเนาะดีใจดีใจแบบ ยังยังคักเลยล่ะ ผมก็ไม่ได้ว่านะครับเนาะว่าใครจะฝันแม่นหรือไม่แม่นแต่ เพียงแค่ว่าผมเอาแนวทางของฝันมาเล่าให้ฟัง บางคนอาจจะไม่ชอบลักษณะการพูดฝันไม่ชอบลักษณะแบบการนำเสนอก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ว่านะครับแต่อยากให้ทุกคนน่ะลองมาพิจารณาตัวเลขดูครับ ถ้าหากว่าใครเคยฝันแม่นเขาก็จะฝันแม่นแบบนี้แบบนี้ครับ ผมอยากให้ทุกคนแบบถูกเลขสามตัวนะนี่คือที่ไปที่มาหลักๆเลยที่การแบบ นำเอาความฝันมาเล่า และก็ที่สำคัญครับความฝันของแต่ละคนที่ว่าผมเอามาเล่าครับมันก็เข้าเลขสามตัว แบบอาจจะงวดเว้นงวดเว้นงวดเฉยๆครับ นี่ครับอยากให้ทุกคนแบบ ฟังประมาณนี้ครับ แต่งวดเมื่อกี้ครับเข้าเยอะนะครับเลขหกเลขเลขสามตัวเนี่ยเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ดเนี่ยคือเข้าทั้งหมดหกคนหกเจ้าหกฝัน และก็เจ็ดเก้าหกหนึ่งเข้าทั้งหมดสามสิบสองคลิป เยอะนะครับ เยอะมาก จนแบบว่าบูฮูว่าสีเอาความฝันของไผ่มาเล่าเลยแหละครับมันเยอะมากโดยเฉพาะเลขสามตัวนี้ก็เข้าเยอะเหมือนกันลองเบิ่งครับว่างวดนี้ของแต่ละคนจะได้เลขตัวไหนถ้าหากว่าแม่แต้มแกฝันใหม่จะมาเล่าให้ฟัง ดีใจครับกับเราครับได้เงินห้าแสน ไปปลาย งวดนี้เราลุ้นครับหนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ